สวัสดี Cookery Cert สี่หรือว่า Kitchen Management Week หนึ่ง สอง สาม มาเรากลับมาแล้วคราวนี้เป็น Cert สี่เนาะแต่ว่าคราวนี้ตารางเรียนเราเรียนแต่ทฤษฎี เรียนทฤษฎี หนึ่ง วัน แล้วก็เดี๋ยวจะมี work placement สอง วันใช่ไหมก็คือทฤษฎีอะเราเรียนทุกวันอังคาร แล้วทีนี้ทฤษฎีที่เราเรียนสำหรับสอง สาม week แรกมันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ budget ก่อน budget สอง week แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับ roster staff ที่เป็นแบบคล้ายๆ กฎหมายการออกเป็นการออก roster แหละ แต่ว่ามันก็จะอ้างอิงถึงกฎหมายอะไรที่มันเกี่ยวกับแรงงานที่ว่าพนักงานควรได้อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนคล้ายๆเรียนเพื่อเป็น management เพื่อที่เราจะได้แบบบริหารลูกน้อง บริหาร budget บริหารร้านอ๋อเรียนเรียนนอกจาก management แล้วยังเป็นเจ้าของร้านได้ด้วยนะ ก็คือแบบเรียนเพื่อการบริหารเป็นพวกแบบอยู่ด้านหน้าคอยดูคอย take care คอยอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกไปอีกแบบแต่ว่า assessment เยอะขึ้นเยอะเลยเทอมนี้นะคะทุกคน